คุณพยัคฆ์น้อยวันนี้ว่าด้วยเรื่องฮั้วสวครับเห็นคุณชูวิทย์มาเปิดเอกสารลับเกี่ยวกับคดีฮั้วสวคุณพยัคฆ์น้อยอ่านหรือยังแล้วก็ไอเอกสารเนี้ยมันมีเรื่องยังไงบ้างครับในเอกสาร
ครับ ก็อ่านเลยครับก็ก็เรียกว่าคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เนี่ยนะครับก็ไปได้ข้อมูลมานะครับไปได้ข้อมูลมาผมก็ เอ่อเป็นข้อมูลที่ดีนะครับผมก็ เอ่อข้อมูลพวกนี้จริงๆเราเราพูดกันไปพอสมควรนะส่วนหนึ่งเนี่ยนะต้องบอกว่าส่วนหนึ่งแต่เนี้ย มันให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นพฤติการ นะครับพฤติการเอ่อเอกสารที่คุณชูวิทย์
ครับ
เอามาปล่อยเนี่ยนะครับเป็นเหมือนการเขาเรียกอะไรอ่ะการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ระบุ ถึงรายละเอียด ของพฤติการ พฤติการของ อ่าคนของพรรคการเมืองหนึ่ง
อืม
นะครับหลายคน นะครับหลายคนซึ่ง มีระดับหัวหน้าพรรคเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะครับ คุณชูวิทย์จะมีป้ายแถบสีดำอะไรเนี่ยบางชื่อบางอะไรไว้เนี่ยนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีการมาประชุมกันที่พรรคด้วย นะครับ
อืม
มีการมาประชุม คณะกรรมการบริหารพรรคณ สำนักงานใหญ่ของพรรค นะครับในกรุงเทพนี่แหละ นะครับแล้วก็เสนอแผนงานเนี่ยไอ้เสนอแผนงาน ฮั้วสวเนี่ย ผ่านหน้าจอในที่ประชุมของพรรค นะครับ โดยมี ใครอะ นอหนูนายสระเอเนี่ยแล้วก็ขีดไม่รู้คนทางบุรีรัมย์หรือเปล่านะ
ครับ
นะครับเขาร่วมประชุมด้วยเขาร่วมประชุมแล้วก็เสนอแผนดังกล่าวด้วย นะครับแล้วก็มีนาย ทอธงนะครับเป็นตัวหลักในการจัดทำและวางระบบปฏิบัติการขึ้นมานะครับหรือเขาเรียกว่าอะไรออฟไลน์นะครับออฟไลน์นะครับแล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือ ให้เตรียมนะครับให้สสของพรรคเนี่ยสสของพรรคภูมิใจไทยนะครับอย่างที่เราทราบเนี่ย ก็กระจายอยู่ หลายพื้นที่โดยเฉพาะอีสานภาคอีสานภาคกลาง ภาคเหนือบางส่วนภาคตะวันออกบางส่วน นะครับก็ไปเตรียมหาผู้สมัคร รับเลือกเป็นสวเนี่ยให้ครบ ทุกอาชีพ ก็คือยี่สิบกลุ่มอาชีพนะเก่งนะทุกอำเภอ นะครับ ทุกกลุ่มอาชีพ ทุกอำเภอ นะครับแล้วก็เรียกว่า มีการ กำหนดให้ไปรับเงินกันที่ไหนอะ รับเงินกันจากนางอะไรก็ไม่รู้แหละนะ บริเวณชั้นสี่ห้องประชุมของสำนักงานใหญ่พรรคในกรุงเทพ นะครับ เห็นเขาบอกว่าผู้สมัครเนี่ยไอ้ ที่ได้รับการ ว่าจ้างให้มาสมัครเนี่ยเขาบอกจะได้ค่าตัวประมาณ